อ่ะ มาแล้วแป๊บนึง วันนี้อยู่กับเกมกัมปงนะครับ อยู่กับกูชิเบลแมนเหมือนเดิมนะคะ ในช่องอโศกแปดหกสี่แปดนะครับ วันนี้เรามาเล่นกัมปงกับเพื่อนผมนะครับ นั่นก็คือ หมาป่า โอ้โห โผล่มาก็ฉายเอฟเฟกต์เลย
ตอนนี้ ยังโหลดยังโหลดไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
เดี๋ยวนะนี่ทีมนี่ภาคแรกใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่เราเรายังเล่นเราต้องเล่นภาคแรกก่อน
click to play โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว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  phone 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 เคมไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ยังไม่โหลดยังโหลดไม่เสร็จ
โหลดเสร็จยัง เสร็จยัง เรา
อ่ะมี
เดี๋ยวนะ ไป เดี๋ยวนะ
แยกย้ายเออหรือว่าไปด้วยกันไปด้วยกันนะไปด้วยกันปะ
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกัน เดี๋ยวนะเราขอแนะนำก่อน
ไปด้วยกันปลอดภัย
ขอแนะนำคิมก่อนนี่นะครับ คิมมาเล่นกับเราด้วย วันนี้อยู่กับแวร์วอสนะครับ
ทีมของทีมของทีวี
ผู้หมาป่า ผู้อาละวาดตลอดกาลนะครับ เดี๋ยวนะ
เวลิต้ากัมปง
ให้อ่าน
กดได้ถ่ายอะวี
ทำไมกำปงไม่น่าหลอนจังวะ คิมคิมคิมเดี๋ยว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 คือไอ้ผีกระสอบมันก็ออกมาแล้วคิมเดี๋ยวผีกระสอบมันก็ออกมาแล้ว
สองไฟฉาย เฮ้ย เงาไม่มีหัว
อีมีหัวดิ
กุญแจไปเปิดไหน
มีหัว
กุญแจ
คิมต้องรีบแล้วคิม
เปิดไหน
ว่าเดี๋ยวผีกระสอบมา
ผีกระสอบเลยไม่เจอผีกระสอบ อย่าสปอยดิ ได้กุญแจแล้วอ่ะกุญแจเจ็ดอ่ะ
กุญแจ กุญแจเจ็ด อ่ะเราก็ได้ เราก็ได้กุญแจเจ็ด
กุญแจเจ็ดไปขายไหน
ไอ้กำปงน่าจะผีผีอินโดแน่เลยใช่ป่ะ กำปงอ่ะ น่าจะผีอินโดนีเซีย
น่าน่าจะใช่ผีอินโด
ตกใจหมด
วิ่งแค่นี้ก็หอบแล้วหนูจะวิ่งหนีผีจะรอดหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แทงโกทูเว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปไปไปมัน มันต้องเข้า มันต้อง มันต้องใช้กุญแจเปิด เอาเอ้ยเอ้ย ฉายไฟฉายหน่อยคิม ฉายไฟฉายหน่อย
Oh, terperanjat aku. Bunyi burung kena.
เขาบอกว่า that shock อู้ that shock อะไรสักอย่างอะ
เออว่ะ
มัน เฮ้ย มันไม่กล้าเข้าเลยว่ะ คิม
กุญแจได้กุญแจ
คิม เราว่าไปไปดูที่อื่นก่อนป่ะ หรือว่าถ้าไปดูที่อื่นดูคือดูไม่ได้
มีกุญแจเจอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอ๋อโอเค เมื่อเมื่อกี้แม่ไทยเห็นแบบตัว
เด็ก
E อยู่ แต่ลืมกด
เด็กกุญแจ
โอ้ย แล้วโคตรเสียวข้างหลังเลยว่ะ
วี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 ส่องไฟให้ก่อนวี โอเคเรียบร้อย โอเค
Set up อินเทอร์เน็ตไป Set up อินเทอร์เน็ต network
เปิดตู้เย็น
ไม่มีไม่มี
เปิดตู้เย็น
มันเจอแต่ขวดน้ำสองขวด
เปิด
เป็นขวดใหญ่
เนี่ย
เชี่ยตกใจหมด ตกใจหมดเลยโคตร scary ว่ะ เปิดห้องน้ำดิ
เปิดไฟได้ปะ
ไฟ ไฟได้เหรอ ไม่ได้ ไฟไม่ติด
เออไฟไม่ติด
โหห้องน้ำแม่งอย่างหลอนว่ะ ไม่อยากเข้าเลยว่ะเอาคิม เดี๋ยวนะ คิมคิมไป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 ห้อง เชเชเชตกใจหมด เหยียบพรมนั้นดูกันไหมล่ะ
ไม่ได้อะ
เหยียบพรม เหยียบพรม
นี่ไง นี่ไงวี
พรมมันต้องอยู่ห้องนู้น
นี่ไงเปิดแล้วเปิดนี่ไง หวังว่าจะเปิดไฟได้ เนี่ยเปิดได้ไหม
ลองเอาลงดิ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเปิดได้ว่ะสวยงามเปิดได้เปิดได้แล้วเปิดให้หมดบ้านเลยวี
หรอ เราเราต้องเข้าไปในไอประตูที่มีพรมอะคิม
เปิดให้หมด
เราต้องเข้าประตูที่มีมันอยู่ในพรม โหไม่ได้ ฉันโคตรกลัวเลยว่ะ
ไปเปิดได้แล้ววี
โคตรไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยว่ะ โคตรกลัว
มีดอก
ไปไปไปคิมไปข้างนอกโอ้ย เฮ้ย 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 ปิดทำไม ไป โอ้ย ต้องโคตรเสียวเลยว่ะ เสียวสันหลัง เฮ้ยจะตกใจหมดนึกว่าตัวนึกว่าผีที่ที่แท้เป็นตัวอักษร อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปกติจะมีวางตรงนี้ไง แต่ทำไมไม่ให้กด E วะ
มี ซี ซี ที วี เนี่ยมีกล้อง
เรามีอ่ะ ซี ซี ที วี เรายังมีอยู่
นี่กุญแจ
เดี๋ยวนะ จะเจอแล้วใช่ไหม
เก็บไปวีเก็บเลย ห้ามคุณ unlock P zero
เริ่มมาแล้วเริ่มเสียงเริ่มมาแล้ว เสียงดื้อดื้อ เปิดตรงประตูตรงนี้ไม่ได้
นี่เปล่าวะ
พูดอย่างเสียว อ๋อโอเค
นี่ไง
set up เรียบร้อยแล้ว set up ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดที่โรงจอดรถ ไปไปไปรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ต้องกด shift แล้วก็พร้อมกระโดดนะ ไม่ต้องจับเมาส์อะไรเลย
ว่าผีมันต้องมาแล้วถ้าเราวาง ซี ซี ที วี เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยทำให้หน่อย
ใส่สายปุ๊บแล้วเราวิ่งเข้าบ้านเลย วิ่ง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 
มาแล้วใช่ไหม
มีอะไรเปล่าวะ เนี่ย
เดี๋ยวคิมอย่า มันเสี่ยงเกินไป มันเสี่ยงเกินไปที่จะมาเจอ
เรียบร้อยป่ะ ต้องไปที่บ้านแล้ว Test ซี ซี ที วี from the house ปิดประตูเลยเข้าไปปุ๊บเป็นประตูปิดกรงเลยป่ะเข้ามา ไม่ต้อง
เอ้าขอโทษ ขอโทษ
นี่
ขอโทษ ขอโทษ
ปิดเลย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 ปลอดภัยไว้ก่อน อุ้ยไฟดับหมดเลยอ่ะ ไม่ดับไม่ดับ ไหนอ่ะ ซี ซี ที วี The House ไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีให้กด E ว่ะต้องเปิดพรมใช่ไหมนี่ไง โหนี่ไงพรมอ้าวยังเหยียบไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโคตรกลัวเลยว่ะ
วีวีมี ซี ซี ที วี ป่ะ
ยังไม่มีแล้วไปดูข้างในดิ
ข้างในไม่มีอะไรเลย ว่าต้องออกไปข้างนอก
เราว่าโดนแน่นอนว่ะถ้าออกไปโดนแน่นอนว่ะ
แล้วไงครับพี่
เปิดดิ
วีวีวีฉายฉายข้างหลังเดี๋ยววีฉายหลังเดี๋ยวผมฉายหน้า
Pick up your laptop
แล็ปท็อปไม่ใช่แล็ปท็อป
ไม่บางคนมันก็เรียกว่าแล็ปท็อปนะบางคนอะ
เราเขาเรียกท็อปแล็ปก็ไม่ผิด ไม่ผิดหรือไม่รู้เพราะเราไม่เก่งอังกฤษเลย
คิมไปไหนแล้ว อ๋อเห็นแล้ว
ตรงทีวีอ่ะ เรามี อ๋อเนี่ย
นี่ไง
เจอปึ้ง
แล็ปท็อป
อุ้ย วีวีวี แอบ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 
อยู่ด้วยกันเลยคิมอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยคิม
โอเค
เงียบแล้วใช่ไหมคิมออกไปเลยไปนึง
โอ้
คิม
แล็ปท็อปกูพังแล้วเรียบร้อยเพิ่งเพิ่งซื้อมาพังแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยเราเราว่าออกประตูดีกว่าไหมออกประตูเราว่ามันน่าจะมีอะไรอีกเยอะเลย เชี่ยทำไมประตูเปิดวะ
ไอ้
โอ้โห เชี่ย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจเลยเมื่อกี้มันจังไอ้กำปงมันมันไม่เราไม่ชอบอย่างนึงเลยป่ะมันทำเอฟเฟกต์เวอร์เกินไป มาแล้วกระสอบมาแล้วกระสอบกระสอบมาแล้วกระสอบ
ไอเวอร์ กระสอบมากระสอบมากระสอบ
กระสอบมาแล้วโว้ยกระสอบกระสอบมันติดบั๊ก
เดี๋ยวจะล่อผีกระสอบพี่เดี๋ยวผมวิ่งเดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนเลยพี่
กระสอบติดบั๊กกระสอบ
เจ้าผีกระสอบโอ้ตรงนี้ก็กระสอบ
มาแล้วไอ้ตัวขาวมาแล้วไอ้ตัวขาว
เออ อ๋อเราต้องไปตรงสะพานแน่เลยพี่ โอ้กระตุกชิบหายเลย นี่ไงสะพานพี่
เอาไปไม่ได้
ไปไม่ได้ โอ้ชิบหายแล้วไง เอาไงดีอะ กระสอบผีกระสอบแม่งมีเต็มไปหมดเลย
กระสอบมันอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมันไม่ทันแล้ว
เราต้องสำรวจก่อน ให้ฉันทำยังไงเดี๋ยวนี้